ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนศึก เอฟเอ คัพ เลสเตอร์ซิตี้พบวัตฟอร์ด เลสเตอร์ซิตี้เตรียมประเดิมสนามป้องกันแชมป์เอฟเอ คัพด้วยการออกสตาร์ทที่รอบ 3 เป็นเกมเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 8 มกราคมนี้ คิกออฟเวลา 22 นาฬิกา LCFC Thailand จะพาแฟนบอลจิ้งจอกสยามไปเจาะลึกทุกเรื่องที่ควรรู้ก่อนที่เกมนี้จะเริ่มต้นขึ้น เปิดตัวสแตนพิเศษ เกมนี้เป็นเกมแรกที่สโมสรจะทดลองจัดสแตนให้สำหรับแฟนบอลร้องเพลงเชียร์ตลอด 90 นาที ซึ่งสโมสรเลือกอัฒจันทร์ฝั่งใต้ตั้งแต่แถว M ถึง PP เลขที่นั่ง 1 ถึง 29 และ 208 ถึง 218 ซึ่งสาเหตุที่เลือกนั่งโซนดังกล่าว ก็เพราะว่าแถวที่นั่งนั้นจะถูกจับจองโดยผู้ถือตั๋วปีของสโมสรเป็นส่วนใหญ่ สโมสรหวังว่าสแตนพิเศษนี้จะช่วยกันส่งเสียงเชียร์และปลุกเร้าให้นักเตะเลสเตอร์ในสนามมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นไปอีก ผู้ตัดสิน เกมนัดนี้ไมค์ดีนกรรมการมากประสบการณ์จะทำหน้าที่ผู้ตัดสินชี้ขาด โดยดีนจะมีเอียนฮัสซินและเดเร็กอีตันเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน ส่วนผู้ตัดสินที่ 4 จะเป็นหน้าที่ของเจมส์ลินินตัน ขณะที่ผู้ตัดสิน VAR เป็นหน้าที่ของชวตแอลเวล และอีกหนึ่งเชิ้ตดำคนดัง โดยมีมาร์คเพอร์ลี่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมพบกัน เลสเตอร์เพิ่งเปิดบ้านพบกับวัตฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งหากใครยังจำกันได้ เกมนั้นเลสเตอร์ฝ่าหิมะถล่มเอาชนะแตนอาละวาดไป 4-2 เจ้าถิ่นได้ประตูจากเจมส์แมดดิสัน อเดโมล่าลุกแมนและเจมี่วาร์ดี้คนเดียว 2 ประตู ส่วนการพบกันล่าสุดในศึกเอฟเอคัพต้องย้อนกลับไปไกลถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1982 เลสเตอร์เปิดฟิตเบิร์สตรีทเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ 2-0 สถานการณ์ของอารอนแรมซี่กองกลางทีมชาติเวลส์ของยูเวนตุสมีความชัดเจนว่าจะถึงเวลาต้องย้ายออกจากทีมแล้ว หลังจากแม็กซ์อาเลกรีนายใหญ่ของทีมยืนยันว่านักเตะจะออกจากทีมแล้วในตลาดซื้อขายเดือนมกรานี้ ท่ามกลางการให้ความสนใจจากทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แรมซี่วัย 31 มีสัญญาอยู่กับยูเวนตุสถึงกลางปี 2023 แต่ฤดูกาลนี้เขาเพิ่งลงเล่นไปเพียง 112 นาทีกับยูเว่เท่านั้น ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาต้องการย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง แต่ต้องเป็นสโมสรที่น่าสนใจ และเขาปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปร่วมทีมเบอร์สลีย์เรียบร้อยแล้ว อาร์เซนอลตกเป็นข่าวลือกับเขามาตลอดหลายเดือน เกี่ยวกับการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังจากมีช่วงเวลาร่วมกันยาวนานถึง 10 ปี ก่อนแรมซี่จะย้ายไปร่วมงานกับยูเวนตุสในแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี 2019 แถมยังมีข่าวกับนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตันอีกด้วย แรมซี่กลับสู่ทีมวันนี้ หลังจากเขาได้รับวันหยุดเพิ่ม 2-3 วัน เขาอยู่ในกลุ่มผู้เล่นที่กำลังจะย้ายออกจากทีม อเลกรียืนยัน แรมซี่ลงเล่นให้กับยูเวนตุสไปทั้งหมด 70 เกม ทำไป 6 ประตู เปิด 20 อันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกของ CIES เบอร์ 1 ตกเป็นของแข้งเรอัลมาดริดส่วนฟิลโฟเดนมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นพรีเมียร์ลีก หอสังเกตการฟุตบอลแห่งศูนย์ฝึกนานาชาติหรือ CIES ยกให้วินิซิอุส จูเนียร์กองหน้าดาวรุ่งของเรอัลมาดริดเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดในวงการลูกหนังณขณะนี้ ดาวยิงบราซิเลียนวัย 21 ปีมีมูลค่าอยู่ที่ 166.4 ล้านยูโรหรือประมาณ 6,323 ล้านบาท โดยพิจารณาจากทั้งเรื่องอายุของนักเตะระยะเวลาของสัญญาและฟอร์มการเล่น ส่วนนักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดคือฟิลโฟเดนปีกตัวเก่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ราคาอยู่ที่ 152.6 ล้านยูโร หรือ 5,798.8 ล้านบาท ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดท็อป 20 อยู่ 3 ราย คือเมสันกรีนวูด เจดอนซานโช และบูโน่ แฟร์นันด์ และนี่คือ 20 อันดับนักเตะมูลค่าสูงที่สุดในโลก อันดับ 1 วินิซิอุส จูเนียร์จากเรอัลมาดริด 166.4 ล้านยูโร 2. ฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้ 152.6 ล้านยูโร 3. เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์ 142.5 ล้านยูโร 4. เมสันกรีนวูดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 133.9 ล้านยูโร 5. ฟลอเรียน เวิร์ตจากเลเวอร์คูเซ่น 133.0 ล้านยูโร 6. จูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์ 130.1 ล้านยูโร